กุ้งตั๊กแตนตำข้าว Mantis Shrimp เศร้านักล่าใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยพลังและความซับซ้อน กุ้งตั๊กแตนตำข้าวเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุด ในมหาสมุทร ไม่ใช่แค่เพราะพลังหมัดทรงพลังของมัน แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมอันซับซ้อนวงจรชีวิต และความสามารถพิเศษที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาอย่างลึกซึ้ง ลักษณะทั่วไป ชื่อวิทยาศาสตร์ Stomatopoda ถิ่นอาศัย พบในเขตน้ำอุ่นทั่วโลก โดยเฉพาะในแนวปะการังและพื้นทรายใต้ทะเล ขนาดมีความยาวตั้งแต่ 10 ถึง 30 เซนติเมตร สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือ Lysiosquillina maculata วงจรชีวิตของกุ้งตั๊กแตนตำข้าว 1. การวางไข่ ตัวเมียวางไข่ในโพรงที่ปลอดภัยใต้ทะเลไข่มีสีชมพูสดใส หรือน้ำตาลแดงขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ หลังวางไข่ตัวเมีย หรือบางครั้งตัวผู้ด้วย จะคอยปกป้องไข่จากผู้ล่าจนกว่าลูกกุ้งจะฟัก 2. ระยะตัวอ่อน ตัวอ่อนกุ้งตั๊กแตนเข้าอาศัยอยู่ในน้ำเปิด Planktonic State เพื่อหาอาหารและหลบหลีกนักล่า ในช่วงนี้พวกมันมีขนาดเล็กมาก และพัฒนาระบบการมองเห็นและการล่า 3. เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เมื่อโตเต็มวัยกุ้งตั๊กแตนตำข้าวจะหาที่อยู่อาศัยถาวรเช่น โพรงในแนวปะการังหรือทราย พวกมันมักอยู่ตามลำพังและจะต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาเขต 4. การจับคู่ บางสายพันธุ์จับคู่แบบชั่วคราว แต่บางสายพันธุ์อยู่กันแบบคู่สมรสเดี่ยวตลอดชีวิต โดยตัวผู้และตัวเมียช่วยกันเลี้ยงดูไข่ พฤติกรรมที่น่าสนใจ 1. หมัดที่ทรงพลัง หมัดของกุ้งตั๊กแตนตำข้าวมีพลังทำลายสูงสุดถึง 1,500 นิวตัน ซึ่งเทียบเท่ากับกระสุนปืน พลังนี้สามารถทำให้เหยื่ออย่างปูหอย หรือปลากระดูกแข็งหมดสภาพในทันที 2. ปรากฏการณ์ Cavitation เมื่อกุ้งตั๊กแตนตำข้าวต่อยน้ำรอบๆหมัดจะเกิดฟองอากาศที่ระเบิดและเพิ่มแรงทำลาย ฟองอากาศนี้สามารถสร้างแสงวาบในน้ำได้ 3. ระบบสายตาขั้นเทพ ดวงตาของกุ้งตั๊กแตนตำข้าวมี 16 ชนิดของเซลล์รับสี มนุษย์มีเพียง 3 ชนิด ทำให้สามารถมองเห็นแสง UV และแสงโพลาไรซ์ ดวงตาทั้งสองข้างสามารถมองเห็นได้อย่างอิสระ ทำให้การล่าแม่นยำมากขึ้น กุ้งตั๊กแตนตำข้าวเป็นนักล่าระดับกลาง ในระบบนิเวศทางทะเลช่วยควบคุมประชากรสัตว์เปลือกแข็ง เช่นปูและหอยการล่าของมันยังสร้างสมดุลในแนวปะการังแต่ด้วยพลังโจมตีที่รุนแรงมัน จึงมีศัตรูตามธรรมชาติน้อยมาก เช่นปลาขนาดใหญ่ และปลาหมึกยักษ์ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ กุ้งตั๊กแตนตำข้าวสามารถต่อยตู้กระจกของนักเลี้ยงจนแตกได้หากมันรู้สึกว่าตกอยู่ในอันตราย โครงสร้างหมัดของมันเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบวัสดุที่แข็งแรงสำหรับอุตสาหกรรมเช่นเสื้อเกราะ กุ้งตั๊กแตนตำข้าวเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของวิวัฒนาการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตกลายเป็นทั้งนักล่าที่ทรงพลัง และสิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในท้องทะเล